นะครับ เป็น เกาะ นะครับเกาะกลางแม่น้ำโขง ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ครับวันนี้คลิปนี้พิเศษหน่อยนะครับ ก็คือจะพาทุกคนไปเที่ยวกันนะครับ วันนี้นี่ครับ รอเรือมารับอยู่ตอนนี้ ก็คือวันนี้เราจะข้ามไป อ่า เที่ยวนะครับ อยู่ที่ โน่นครับ เป้าหมายของพวกเรา ก็คือเกาะกลางแม่น้ำโขงนะครับ เดี๋ยวไป บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามไปด้วยกันนะครับ ขึ้นเรือแล้วตอนนี้
แค่กินอยู่นี่บุกล้าไปเลยเต้เนี่ยหลับ ปูไปห้าน่ะ
ไปครับไป นู่นครับ ตัวนั้นเรียกว่าดอนทรายมงคลนะครับ ส่วนที่เราจะไปไปตรงโน้นนะครับ อ่า หุยหุยหุย บรรยากาศนะครับในการ ขี่เรือข้ามฟาก นะครับด้านโน้นก็จะมีการล่องเรือด้วยนะครับโน้นครับ
ไม่เฮียนกับหมา
วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ ว้าว <laughs> ดีใจ เย้ อากาศเย็นมากครับ เป็นลมพัดเย็นๆเลย นะครับเป็น เกาะ นะครับเกาะกลางแม่น้ำโขง นี่ครับมาถึงแล้ว มาถึงแล้วมาถึงแล้ว ครับ ว้าวมีดอกทานตะวันเยอะเลยครับนี่ เป็นร้านอาหารนะครับ นี่ครับ มาถึงแล้วครับ โอเค ไปบอยลุกก่อน มาถึงแล้วครับนี่ครับ ครับกับดอกทานตะวันสวยๆเลยครับ นี่ครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นตัวเมืองหลวงพระบางวัดเชียงทองนะครับ ไป
แม่ แม่พ่อ
นี่ครับ โอ้ ดอกทานตะวัน flower ไป นี่ครับเป็นเกาะเล็กๆนะครับ กลางแม่น้ำโขง ไป เดี๋ยวพาไปนะครับ เข้าอยู่ หน้าเข้า นะครับแม่บี้อยู่ด้านโน้นครับ นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศของ อ่าที่เกาะแห่งนี้นะครับ นี่เขา จะปลูกผักไว้กินเองด้วย นะ บอกว่า อยู่กลางเกาะก็ ใช่นะนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็น น้ำ นะ ด้านนี้ก็เป็นน้ำโขงเหมือนกัน นะครับ ใครที่มาเที่ยวหลวงพระบางก็มาแวะ เที่ยวได้นะครับ มันเป็นเปิดเป็นร้านอาหารทั่วไปนี่แหละครับ ส่วนมากอ่า จะไม่ค่อยไม่ค่อยรู้นะครับ ครับด้านนี้ก็ได้แม่น้ำโขง นะ ประมาณนี้นะ นี่ครับจะปลูกดอกทานตะวัน เยอะเลย